เสียงกวนเราหรือเรากวนเสียง หลวงพ่อกลับจากประเทศสกอตแลนด์แล้ว ท่านพำนักที่ธรรมประทีปวิหารเหมือนเดิม มีญาติโยมมานั่งสมาธิ และฟังท่านแสดงธรรมทุกคืน สำหรับธรรมเทศนาที่หลวงพ่อแสดงในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นั้น ได้รับการจัดพิมพ์หนังสือแล้วในชื่อ สมาธิภาวนา ธรรมประทีปวิหารนั้นติดอยู่กับถนนอันพลุกพล่าน ด้านเหนือของกรุงลอนดอน ตรงกันข้ามคือร้านเหล้า เสียงรบกวนจากสิ่งแวดล้อมจึงมีอยู่ตลอดเวลา หลวงพ่อได้ยกประเด็นนี้มาเป็นหัวข้อเริ่มต้นการอบรมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ดังนี้ วันนี้จะพูดอะไรฝากไว้สักนิดหนึ่ง คือความเห็นว่าเสียงรถมันรบกวนเรานั้น ที่จริงแล้วเราไปรบกวนรถไม่ใช่หรือ ไม่ใช่เสียงรถมารบกวนเราใช่ไหม คนเราจะมีความทุกข์เพราะมีความเห็นผิดอย่างนี้ เป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้าเห็นเช่นนี้เราก็จะไปแก้แต่เสียงรถ เสียงคนอื่นเท่านั้น ไม่แก้ถูกจุดของมัน ดังนั้นจึงเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดไม่หยุด เพราะความเห็นนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ถูกต้อง มีในใจเราไหม ทุกคนต้องพิจารณาในจิตของเรา อันนี้เป็นเหตุ วันนี้ให้เก็บไว้ดูนะ อย่าทิ้งเก็บไว้ดู ความเห็นที่ถูกต้องคือที่เรียกว่าเราไปกวนเสียงรถ ไม่ใช่เสียงรถมากวนเรา หรือยิ่งกว่านั้น เราก็ไม่มี รถก็ไม่มี เสียงก็ไม่มีก็เป็นอันหมดเท่านั้นแหละ อันนี้ก็ให้ดูที่จิตของเรา ให้ดูที่จิตของตนทุกๆคน เช่นเรานั่งในวันนี้ ความทุกข์เกิดขึ้นแล้ว เจ้าของทุกข์มีไหม พิจารณาให้ดีนะ ถ้าใครเป็นเจ้าของทุกข์ คนนั้นก็ลำบากมากที่สุด ยังไม่เข้าใกล้ความสงบ ถ้ามีความเห็นเช่นนี้ก็เรียกว่าเป็นความเห็นที่ผิด ซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ใช่มรรค หรือเป็นมิจฉามรรค คือเป็นทางเข้าไปสู่ทุกข์นั่นเอง มีไหม ให้ดูที่จิตของเราทุกคน การกระทำวันนี้ถ้ามีความเห็นว่า ความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้ว คนที่รับทุกข์นั้นไม่มี เป็นยังไง ความเห็นเราใกล้ไหม หรือยังห่าง ถ้าใครเข้าใจว่า ทุกข์เป็นของเรา สุขเป็นของเรา นั่นแหละเรียกว่า หาความสงบยังไม่ได้ การนั่งสมาธิ การกระทำปฏิบัติเช่นนี้ ทำเพื่ออะไร ให้ใคร เคยคิดไหม เคยพิจารณาไหม จากประเทศอังกฤษ หลวงพ่อพร้อมด้วยพระอาจารย์ประภากโร ได้เดินทางไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา ท่านได้พูดเปรยๆว่า อาจจะให้พระอาจารย์สุเมโธกลับเมืองไทย และให้พระรูปอื่นอยู่แทน ซึ่งทำให้ทุกคนตกใจ เพราะการบูรณะซ่อมแซมคฤหาสน์เก่าแก่ และชำรุดทรุดโทรม ที่นายยอดชาร์ปซื้อไว้นั้น เป็นงานหนักที่ต้องใช้เวลาอีกนาน จึงจะเสร็จเรียบร้อย แต่ถึงกระนั้น คณะสงฆ์ก็มีกำลังใจที่จะสู้ความยากลำบากต่างๆ เพราะศรัทธาในตัวผู้นำคือพระอาจารย์สุเมโธ เป็นปัจจัยสำคัญ ฉะนั้นการปรารภว่าจะเปลี่ยนแปลงประธานสงฆ์ครั้งนี้ เป็นอุบายอันหลักแหลมของหลวงพ่อที่ให้ทุกคนสำนึกว่า ความหวังในคนอื่นไม่ว่าใคร เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ จงเป็นที่พึ่งของตน อย่ายึดมั่นถือมั่นครูบาอาจารย์จนเกินไป หลวงพ่อได้ฝากบทเรียนเรื่องความไม่แน่นอนไว้กับศิษย์ เป็นที่ระลึก แล้วท่านก็อำลาออกเดินทางต่อ จากลอนดอน หลวงพ่อได้แวะเปลี่ยนเครื่องบินที่นิวยอร์ก แล้วก็บินต่อไปยังเมืองซีแอตเทิล บ้านเกิดของพระอาจารย์ประภากโร โดยถึงสนามบินเมืองซีแอตเทิล ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โยมพ่อโยมแม่ของพระอาจารย์ประภากโร กับนายพร ไบรเตอร์ อดีตพระวรปัญโย ซึ่งเคยบวชอยู่ที่วัดหนองป่าพงหกพรรษาแล้วลาสิกขาไป และกลุ่มชาวพุทธ ในเมืองซีแอตเทิล ได้มารอต้อนรับ โยมแม่ของอาจารย์ประภากโร พอแลเห็นพระลูกชายก็วิ่งถลามาแต่ไกล ทำท่าเหมือนจะเข้ามากอดตามธรรมเนียมตะวันตก ทำให้อาจารย์ประภากโรตกใจ เตรียมยับยั้ง แต่เมื่อเข้ามาใกล้ โยมแม่ก็ทรุดตัวลงกราบอย่างเรียบร้อย ทุกคนก็โล่งใจไปตามๆกัน ส่วนพรไบรเตอร์นั้นได้ปวารณาตัวเป็นโยมอุปถากตลอดเวลา ที่หลวงพ่อพำนักอยู่ในอเมริกา หลวงพ่อเห็นศิษย์เก่าก็หัวเราะชอบใจ สัพพยอกว่า เดี๋ยวนี้พรเป็นคนครึ่งครึ่งกลางกลาง คือจะเป็นพระก็ไม่ใช่ เป็นฆราวาสก็ไม่เชิง เพราะแม้จะสึกไปแล้ว พรก็ยังโกนหัวเหมือนนักบวชอยู่นั่นเอง หลวงพ่อแวะไปพักที่บ้านโยมพ่อโยมแม่อาจารย์ประภากโรสองสามวัน จากนั้นย้ายขึ้นไป ยังบ้านพักตากอากาศที่อยู่บนเขา สัปดาห์แรก คณะผู้ติดตามสังเกตว่า หลวงพ่ออ่อนเพลียมากอย่างเห็นได้ชัด ท่านใช้เวลาส่วนใหญ่ในการพักผ่อนเงียบๆ บางทีก็คุยธรรมะกับพระอาจารย์ประภากโรและพร บางทีก็ให้เปิดโทรทัศน์ศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอเมริกันบ้าง ไม่นานนัก ท่านก็เริ่มฟื้นตัวมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีก เป็นโอกาสพักผ่อนที่หาได้ยาก เพราะตลอดเวลาที่อยู่เมืองไทยท่านต้องรับภาระหนัก ในฐานะเจ้าอาวาสวัดใหญ่ เมื่อมาถึงประเทศอเมริกาแล้ว หลวงพ่อคอยสังเกตสังคม วัฒนธรรมธรรมเนียมประเพณีและบุคคลอเมริกันอยู่เรื่อย พิจารณาอยู่ว่า จะทำงานเผยแผ่ที่อเมริกาอย่างไร จึงจะได้ผลดี วันหนึ่งท่านปรารภในประเทศอเมริกานั้น ถ้าจะสอนกันแล้วไม่ต้องใช้คำว่าพุทธศาสนา ก็ใช้ได้ ต้องแสดงให้เขาเห็นว่า พุทธธรรมคือสัจธรรมที่มีอยู่เองตามธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องของการสมมุติบัญญัติหรือของใคร เท่าที่หลวงพ่อได้สังเกตแล้ว ชาวตะวันตกที่สนใจพุทธศาสนา มักจะเป็นคนที่มีการศึกษาค่อนข้างเจ้าทิฏฐิ คนมีทิฏฐิมานะแรงกล้าจะรับธรรมะได้ยาก ท่านจึงแนะว่า วิธีการที่ดีที่สุดคือ สอนแบบให้เขาเข้าใจว่า เขาคิดอะไรขึ้น มาได้เอง แต่หลวงพ่อเตือนว่า ถ้าทิฏฐิมานะมากจนรับธรรมะไม่ได้เลยก็ไม่ต้องเถียงกับเขาเพราะมันเป็นเหมือนเศรษฐีเถียงกับยาจก ต้องปล่อยไว้ก่อน เพราะมันเป็นกรรมของเขาเอง เซนในอเมริกา ในสมัยปัจจุบันพุทธศาสนาแพร่หลายในอเมริกาคือฝ่ายมหายาน ซึ่งมีคำสอนบางประการ ที่ไม่สอดคล้องกับฝ่ายเถรวาท ทำให้เกิดความสับสนในกลุ่มชาวตะวันตก ที่ศึกษาธรรมะบ้างพอสมควร ตัวพรเองหลังจากลาสิกขาไปจากวัดหนองป่าพง ก็เกิดสนใจธรรมนิกายเซนของมหายาน และได้ศึกษามาประมาณ สองถึงสาม ปีก่อนหน้านั้น จึงมีเรื่องต่างๆของเซนมาเป็นหัวข้อสนทนา ซักถามหลวงพ่อบ่อยๆ และพรก็ได้แปลกใจ ที่หลวงพ่อสามารถโต้ตอบให้ความกระจ่างแก่เขาได้ ทั้งๆที่ท่านไม่เคยได้ศึกษาทางนั้นมาก่อน ต่อไปนี้คือตัวอย่างการสนทนาระหว่างหลวงพ่อกับพอล พรถามว่า มหายานนี้ถือว่าจิตเดิมแท้เป็นของบริสุทธิ์ สรรพสัตว์มีพุทธภาวะ ในใจอยู่แล้วฉะนั้น บางคนเห็นว่าไม่ต้องประพฤติปฏิบัติให้ลำบากหลวงพ่อตอบ เรามีอะไรสะอาดบ้างไหม ถาดใบนี้นะ สมมุติว่าเราเอาขี้ใส่ แล้วพูดว่าถาดใบนี้เดิมแท้เป็นถาดสะอาด ฉะนั้นเราจึงไม่ต้องล้าง อย่างนี้จะถูกไหม พอล ถามว่าบางคนไม่ยอมปฏิบัติเพราะเห็นว่าเขาสบายแล้วไม่มีความทุกข์ ตอบ ถ้าหากว่าเด็กน้อยไม่ยอมไปโรงเรียน ดื้อกับพ่อแม่ว่าไม่ไป ผมสบายแล้วอย่างนี้จะดีไหม พอล ถามว่าบางคนเขาเห็นว่า ความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่สมบูรณ์ ชีวิตต้องมีทั้งสุขและทุกข์ ความทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับจึงจะเป็นธรรมชาติ ถ้าไม่มีความทุกข์ความสุขก็ไม่มีรสชาติหลวงพ่อบอกว่าจะเอาอย่างนี้ก็ได้อย่าปล่อยนะ จับไว้ดีๆจับไว้นานๆ ดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าคนเรา จะมีความเห็นต่างๆอย่างนี้ และไม่ยอมรับความจริงก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นก่อน ปฏิบัติที่ไม่ใช่ปฏิบัติ การเข้าค่ายอบรมกรรมฐานเจริญสมาธิภาวนาสั้นๆประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ตามสำนักต่างๆ เป็นวิธีที่นิยมกันมากในหมู่นักปฏิบัติชาวอเมริกัน หลวงพ่อได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมทำนองนี้ไว้หลายครั้ง อย่างเช่น เข้าค่ายก็ดีแต่ขาดการติดต่อไม่ใช่กรรมฐานที่สมบูรณ์ มาทำกรรมฐานช่วงสั้นๆแล้วออกไปสนุกต่อทำให้จิตกระทบ แล้วก็มาทำอีกเจ็ดวัน ไม่พูดสามวันเจ็ดวันแต่ไปร้องไปเล่นเสีย เจ็ดเดือนก็ไม่คุ้มกัน เป็นความเข้าใจผิด เป็นปฏิบัติที่ไม่ใช่ปฏิบัติ ไม่ถูกต้อง ต้องทำให้ติดต่อเห็นโทษให้ติดต่อ ที่มาทำเพื่อให้เห็นโทษ จะได้ไม่ทำอีก จะได้สังวรสำรวมตลอดเรื่อยไป ถ้าทำก็ต้องอย่างนั้น มันจึงเกิดผล ถ้าไม่ทำอย่างนั้นไม่เกิดผลหรอก ก็เกิดเล็กๆน้อยๆดีกว่าไม่ทำ บางทีก็ไม่ดีกว่าหรอก บางทีก็เบื่อ ปฏิบัติกรรมฐานก็ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรหรอก ก็อย่างนั้นแหละ ไปเล่นดีกว่าไปทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ดีกว่า ก็เลยไปกันเลย อย่างนั้นแหละ ทำไม่ถึงที่มัน ทำไม่จริง อันที่จริงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันพร้อมที่จะสอนเราอยู่เสมอ ถ้าเราทำปัญญาให้เกิดขึ้นเท่านั้น ก็จะรู้แจ้งแทงตลอดในโลก นอกจากนั้นท่านได้เปรียบเทียบการปฏิบัติกรรมฐานในลักษณะนี้ว่า นี่มันชอบภาวนาแบบโจรที่ถูกตำรวจจับ และจ้างทนายเก่งๆมาว่าความให้ พอพ้นโทษก็กลับไปขโมยของเหมือนเดิม ถ้าถูกจับก็จ้างทนายอีกหมุนเวียนอย่างนี้แหละ ท่านอธิบายต่อไปว่า เป้าหมายของการภาวนามิใช่เพียงทำจิตให้สงบจากความทุกข์หรือออกเสียจากความวุ่นวายชั่วคราวเท่านั้น แต่ต้องพิจารณาให้เห็นเหตุ และถอนสมุทัยซึ่งเป็นตัวต้นเหตุของความสงบเหล่านั้น จึงจะเป็นความสงบสุขที่แท้จริง และอีกครั้งหนึ่งท่านเปรียบเทียบการทำสมาธิกับการสร้างบ้านว่าทำสมาธิคิดว่าทำแล้วหยุด ไม่ใช่ต้องมีสติ รู้ที่จะมาทำลายสมาธิของเราให้วุ่นวาย รู้ตัวอยู่เสมอทำสมาธิไม่ยากหรอก การรักษาสมาธิสิยาก เหมือนสร้างบ้านหลังหนึ่งไม่นานก็เสร็จ แต่การรักษาบ้านทำความสะอาดบ้านต้องทำเรื่อยๆ ตลอดชีวิต หลวงพ่อได้มีโอกาสเห็นหิมะเป็นครั้งแรกในชีวิตของท่าน เมื่อคราวไปเที่ยวชมภูเขาเลนิโอ ซึ่งสูงเป็นอันดับที่สองในอเมริกา ท่านหยิบหิมะขึ้นมาพิจารณาแล้วออกปากว่า ไม่งามเหมือนที่เห็นในรูปภาพ หลังจากกลับมา ท่านได้มีโอกาสไปหาหมอจีน ที่เมืองซีแอตเทิล หมอได้ถวายยาสมุนไพรโสมพันปี ก็ทำให้มีกำลังวังชา กำลังวังชาของท่านกระเตื้องขึ้น อเมริกันปริพาชก ดังได้กล่าวแล้วว่าในประเทศสหรัฐอเมริกา มีสำนักปฏิบัติกรรมฐานมากมายหลายสำนัก หลายครูบาอาจารย์ ผู้ปฏิบัติซึ่งยังหาแนวทางของตัวเองไม่พบ ก็มักจะชอบเปลี่ยนอาจารย์เปลี่ยนแนวปฏิบัติ ลองของใหม่ไปเรื่อยๆ เมื่อหลวงพ่อไปแสดงธรรมที่เฟรนเซ็นเตอร์ ของพวกเควกเกอร์ ประจำเมืองซีแอตเทิลในวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ท่านได้ปรารภเรื่องนี้ด้วยความเป็นห่วงว่า กลัวอย่างเดียวเมืองนี้ กลัวอาจารย์กรรมฐานหลายเกินไป ทิเบตบ้าง เซนบ้าง เถรวาทบ้าง วุ่น เดี๋ยวนี้อาจารย์สอนกรรมฐานมากเกินไปเสียแล้ว แต่คนทำกรรมฐานจริงๆไม่ค่อยมี กลัวโยมจะถูกของปลอม ถูกอาจารย์ปลอมน่ะ กลัวอย่างนั้นมาก หลวงพ่อได้ยกเรื่องปริพาชกคนหนึ่ง ในสมัยพุทธกาลมาเล่าให้ฟังว่า ชอบเปลี่ยนครูบาอาจารย์ แสวงหาอาจารย์ไปเรื่อย ได้ยินกิตติศัพท์อาจารย์สอนปฏิบัติรูปไหนว่าดี ปฏิบัติดีก็ไป ไปปฏิบัติกับท่าน ฟังท่านเทศ อาจารย์กอบ้าง อาจารย์ขอบ้างอาจารย์คอบ้างเอามาคิด เปรียบรูปนี้กับรูปนั้นก็ไม่เหมือนกัน รูปนั้นกับรูปนั้นก็ไม่เหมือนกัน กลับความคิดของเรานี้ก็ไม่เหมือนกันอีก แปลกไปเรื่อย ความสงสัยเกิดขึ้นเรื่อยไม่หยุด ต่อมาได้ข่าว ว่าพระศาสดา พระโคดมเกิดขึ้นในโลก ยิ่งหนักใหญ่ อดไม่ได้อีกแล้วไปอีกไปกราบท่าน ท่านก็เทศให้ฟังท่านว่า ไปทำความเข้าใจกับคนอื่นให้หายสงสัยนั้นไม่ได้ ยิ่งฟังยิ่งสงสัย ยิ่งฟังยิ่งแปลก จะระงับความสงสัยให้พิจารณากายกับใจของตัวเองเท่านั้นแหละ อดีตก็ให้ทิ้ง อนาคตก็ทิ้งเพราะเป็นของไม่แน่นอน ดูปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ดูปัจจุบันเราทำอยู่นี่อย่าไปดูอื่นไกล หลวงพ่อได้ย้ำกับนักปฏิบัติชาวอเมริกันว่า ปัญญาได้เกิดจากการมีความรู้มากๆไม่ได้เกิดจากการทดลองปฏิบัติภาวนาหลายแนว แต่ปัญญามันเกิดจากความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงหัวใจ ของหลักปฏิบัติแต่ละตน แต่และก็ปฏิบัติตามโยมคนหนึ่งได้กราบเรียนข้อข้องใจว่า คำสอนของเซน ให้คนอยู่ตามธรรมชาติ แต่หลวงพ่อรู้สึกพูดตรงกันข้าม ขอให้อธิบายหน่อยครับ หลวงพ่อบอกว่า เราสอนไม่ได้ตามใจคน ถ้าตามใจคน มันก็ยังเป็นคนอยู่อย่างนั้น ถ้าตามใจกิเลสก็ยังเหลืออยู่ ไม่ได้เป็นอะไรสักที เช่นถ้าเราขี้เกียจก็ให้มันขี้เกียจเสีย มันอยากนอนก็ให้มันนอนเสีย อยากทำงานก็ให้ทำงานเสีย ถ้าอยู่ตามธรรมชาติจริงๆนั้น ท่านให้อยู่ธรรมชาติที่ต้องมีปัญญารู้เท่าทันธรรมชาติด้วย ไม่ผิดเหมือนกัน แต่กลัวพวกเราทั้งหลาย มันจะเป็นลิงหมดนะ ปล่อยให้เป็นลิง มันจะไม่เป็นมนุษย์สักที ก็เป็นลิงอยู่เรื่อย เซนท่านพูดอย่างนั้น ท่านก็มีปัญญาพูดนะ ให้มีปัญญาให้รู้เท่าทันธรรมชาติ ธรรมชาตินั่นแหละเป็นธรรมะ ธรรมชาตินั้นคือธรรมะ ถ้ารู้แล้วเป็นอย่างนั้น กลัวคนทั้งหลายจะไม่รู้ถึงนั้น ทีนี้พระท่านให้ฝืนใจเรา ใจมีความโลภท่านฝืนเพื่อกำจัดความโลภออก ใจมีความโกรธท่านฝืนเพื่อกำจัดความโกรธออก ใจมีความหลงท่านฝืนเพื่อกำจัดความหลงออกเป็นอย่างนั้น แน่จริงต้องพรหมจรรย์ อีกประเด็นหนึ่งที่หลวงพ่อได้ยกขึ้นมาเป็นข้อเตือนใจผู้ปฏิบัติ ได้แก่การที่ผู้สอนกรรมฐานยังถือเพศฆราวาส และไม่ให้ความสนใจในเรื่องของศีลเท่าที่ควร คงมุ่งสอนเฉพาะวิธีการนั่งสมาธิเท่านั้น ทั้งที่ในความเป็นจริงศีลสมาธิปัญญา ต่างเป็นปัจจัยเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน หลวงพ่อได้ย้ำความสำคัญของการถือพรหมจรรย์โดยกล่าวว่า ความเป็นจริงพุทธศาสนานี่นะ คนเป็นครูบาอาจารย์สอนพุทธศาสนาที่แท้จริง ต้องอยู่ในพรหมจรรย์อย่างนี้ เป็นพระสงฆ์ตลอดไปอย่างนี้ สอนกรรมฐานเรื่อยไป การอยู่พรหมจรรย์เช่นนี้ไม่ใช่เพราะคนเดียวนะ หลายๆคน อำนวยประโยชน์ให้แก่การปฏิบัติได้มากที่สุด เพราะชีวิตพรหมจรรย์ไม่ต้องการอะไรมากมาย มุ่งสั่งสอนตัวเอง และญาติโยมทั้งหลายให้มีธรรมะเท่านั้น ไม่มุ่งอะไรต่างๆนานาหลายอย่าง อาตมาว่าควรแล้ว จะพูดถึงมนุษย์มันก็มากแล้ว เดี๋ยวนี้มันมากไป พอทีเป็นพรหมจรรย์ก็ดีเหมือนกันนะ มันจะไม่มีที่หากินกันอยู่ทุกวันนี้ มันยุ่งกันนี่ เกิดรบราฆ่าฟันกันหลาย เพราะว่าคนมาก ไปรักษาพรหมจรรย์กันดีเหมือนกัน จะมีประโยชน์มากเลย เมื่อหลวงพ่อกล่าวเรื่องนี้จบลง ก็มีคำถามขึ้นมาอีกว่า พุทธศาสนาฝ่ายมหายาน บางนิกาย เช่นทิเบต และเซล ก็มีคนแต่งงานแล้ว ได้เป็นอาจารย์สอนกรรมฐาน ทำไมเราจึงจะไว้ใจเขาไม่ได้ล่ะครับ หลวงพ่อหัวเราะพร้อมกับปรารภขำๆว่า คนยังเป็นขโมยอยู่ก็ไว้ใจไม่ได้เนาะ จากนั้นท่านก็ชี้แจงว่า เอาเครื่องวัดอย่างนั้นไม่ได้ ที่เรียกพระศาสนาน่ะ ไม่ใช่เถรวาท ไม่ใช่เซน ไม่ใช่ทิเบต แต่เป็นสัจธรรม ท่านไม่ได้กล่าวถึงบุคคลนั้นบุคคลนี้ พระศาสนาที่แท้จริงไม่ใช่บุคคลนะ แต่บุคคลต้องน้อมศาสนามาปฏิบัติ คนไปทำผิดไม่ใช่ศาสนาผิดนะ ศาสนายังตรงอยู่ ตั้งโลกอยู่เสมอมา เราต้องศึกษาพุทธศาสนาให้แน่นอน คนจะโกหกเราไม่ได้ ถ้าเรารู้จักพุทธศาสนาแน่นอนแล้ว อาตมาเพียงแต่บอกให้ระวังเท่านั้นหรอก ดีกว่านะ ดีกว่าไม่ระวังหรือไม่ดี